สวัสดีจ้า พามาเที่ยวสวนบ้านญาตินะ ญาติเนาะ บ้านญาติก็มีสวนนะคะ ทุกท่านนะ ก็มาเล่นมาเที่ยวเนาะ มันอยู่ไม่ไกลกันจ้ะ อยู่ใกล้กันนะจ๊ะ ขับรถมานิดเดียวก็ถึงจ้ะ นะจ๊ะ เฮ้ย มีกันจ้า มีกันจ้า Hello Lassie, how are you today? I do YouTube. Not, oh, okay. To talk with familiar. โอ้ย สวนยางเพิ่น ต้นใหญ่ต้นท่วมล่ะ สวนยาง ขยันปลูกก็ได้เนาะ คนสวิต พุ่นบ่เพิ่นนอน เพิ่นว่าเพิ่นนอนเล่นเพิ่น แดดส่องแล้ว <laughs> เพิ่นคุยกับญาติเพิ่นอยู่ คุยกับญาติ คุยกับญาติ สวิตเซอร์แลนด์ มันก็เดินกลับละทีนี้อ่ะ สวนเพิ่นมันยาวไปพุ่นล่ะ ไปทางพุ่น อันที่ย่างก็ขี้คร้านย่างไปไกลเมื่อยจ้ะ ต้นกล้วยก็เยอะนะคะทุกท่าน มะขา ผักขา บ้านสวนค่ะทุกท่าน ร่มรื่นนะ ถ้าจะปลูกบ้านก็ปลูกบ้านสวนอย่างนี้แหละ ถึงเราไม่ปลูกผักก็เป็นบ้านสวนก็ดีนะ ไปซื้อตามในเมืองนั้นเหนื่อยแล้วไม่มีอะไรนะ มันสะดวกสบายอยู่เด้ มันไม่ได้ไกลจากความเจริญเด้ บ่มีเวลาก็
ขนม
ไปแล้ว ไปดู โอ้โห มะนาว อุ้ย ลูกอะ ลูกเชอรี่ก็เยอะนี่หว่า ตัวเก็บจักเทื่อแล้วบ่ดา ลูกเชอรี่ตัวเก็บจักเทื่อแล้วบ่ ดกอยู่ อันนี้มะนาวเด้อพี่น้องจ๋า ต้นบักนาวเพิ่นอยู่หน้าบ้านเพิ่น ก็ทำ ห้อยหมาก็ขอไปนอน ต้นมะขามเพิ่นก็ตัดออกเนาะ เอาเราเป็น ต้นไม้สวยนะพี่น้องเนาะ ต้นงวงช้าง แม่นบ่ ต้นงวงช้าง ต้นงวงช้างพี่น้อง ไม่ได้ไกลนะจ๊ะ ตลาดก็แปะใกล้ๆนี้นะ นี่เป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ ไปทางนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ทางเข้านี้ไม่ไกลนะจ๊ะ จะเป็นโรงเรียนนะจ๊ะ ไม่ไกลจ้า ไม่ไกลนะจ๊ะ อยู่ใกล้ที่เจริญอยู่จ้า เป็นบ้านสวนก็จริงนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่อยู่โดดเดี่ยวในทุ่งนานะจ๊ะทุกท่านจ๋า โอ้ย ลูกเชอรี่เพิ่นไหมสียาหรือบ่นี่ ลูกเชอรี่เพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นปลูกเหงามันไว้ <laughs> ปลูกเหงามันไว้มันดกหลายมันกอง งัวงัวโอ้ยแดด งัวงัว เออก็เจ้าลามงัวลามกล้วยไปตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ แต่ตรงไปนี้ก็เป็นสนามกีฬานะจ๊ะ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นธงไหม นี่ก็จะเป็นสนามกีฬานะจ๊ะ ทุกท่านจ๋านี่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  เห็นป้ายนายหลวงอยู่ อันนี้จะเป็นรถโรงเรียนนะจ๊ะ รถโรงเรียนส่งนักเรียนนะจ๊ะ ทุกท่านจ๋า จะส่งนักเรียนนะคะ ทุกท่าน รถตู้นี่ เออ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วนะก็ใช้รถตู้ส่งนักเรียนแล้วนะคะ รถนักเรียน <laughs> โซเฟอร์ก็ยิ้มแฉ่งเลยโซเฟอร์ อันนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างสร้างอยู่นะจ๊ะ ยังไม่เสร็จจ้ะ ปรับปรุงนะจ๊ะ บ้านหลังเก่าก็รื้อออกแล้วกำลังปรับปรุงใหม่นะจ๊ะ โอ้ยร้อนต้นละมุดบ่นันดา ดาต้นหยังดานั่นต้นละมุดบ่
อันเชอรี่
เชอรี่บ่ต้นนี่ไหม ผักติ้ว
ต้นสมๆนะ
อืม
ดอกยังเงื้อ
บักม่วง
เออต้นม่วงเงื้อยังจำได้อยู่ตอนนี้
อ๋อเป็นยังจำอะไรเนาะของมัก
ไปอยู่ตั้งโดนยังจำต้นม่วงได้อยู่ตอนนี้
ไปอยู่ต้นโดนติ <laughs> บอกให้เขาในคลิปเฉยเลยเอา